นั่นลองคิดดูนั่นน่ะคนที่มีใจหลอแลหละเล็วไหลแล้วอย่างนี้มันจะไปคิดอ่านการงานอะไรก็ไม่ออกคิดอะไรก็ไม่ถกลงคนใจรอยมันเป็นย่งั้นคิดจะไปทําการงานการงานอันหนักหนางนี่ก็ทําไม่ได้คนใจรอยคนใจเบาสู้ไม่ไวอ้อย่างนี้เลย ในวันนี้วิชาความรู้อะไรของตนก็ไม่มีมีก็น,นิดหน่อยหนึ่งไม่พอที่จะได้ไปนั่งเก้าอี้เขียนหนังสืออยู่ในร่มความรู้เช่นนั้นไม่มีนี่เอา้าเมื่อมเมื่อความรู้งั้นไม่มีมันก็ต้องทำงานหนักเลยะจะไปทำการค้าการขายทุนก็ไม่มีวันนี้ นั่นเน่ยทำอะไรแบบนี้เอ้าก็เป็นกรรมกรเท่านั้นแหละแบกแบกหามหามแล้วทำนาทำสวนเป็นเกษตรกรเป็นกรร,กร,นกรมกรบัางรับจ้างทำงานบ้างคนที่ความรู้น้อยนะมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยวนี้เอา้า งานหนักก็ไม่เอางานเบาก็ไม่สู้ <c oughs> อย่างนี้แล้วชีวิตมันก็ไม่มีความหมายแล้วนั่นนะก็ต้องตกทุกข์คิดได้ยากลำบากกากกรรมไปการเป็นนักบวดนี่ถ้าหากว่าสละความอยากความปรารถนาในหัวใจลงได้เพียงบางส่วนแล้วอย่างนี้ มันก็อยู่ประพุทธพหมจันนี้ได้เลยเออไม่เดือดร้อนอะไรเลยเพราะว่าสมณะนี่อาศัยแต่บริขารแปดเท่านี้ก็อยู่ได้ไม่มีเงินไม่มีทองอะไรก็อยู่ได้เจ็บป่วยลงไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาก็ไม่เอาค่ารักษาเลยปานนั่นแหละเขายกย่องพระพุทธศาสนารัฐบาลนนะ น่นอย่างนี้ที่บุคลบคลปบะพฤติผรมาจาัรย์ไปไม่ได้ก็เพราะมันบรรเทาตันหาในหัวใจไม่ได้เรื่องมันนะมันปล่อยให้ตันหาครอบงำจิตใจอยู่นั้นเพ่งไปในอดีตเพ่งไปในอนาคตอยู่งั้นแหละอ,อนาคตต่อไปเราจะเป็นยังไงหนอเราจะ ได้หาเงินหาทองได้ยังไงหนออเราจะมีความสุขความทุกข์อย่างไรหนอก็วิตกวิจารไปก็เดือดร้อนไปนั่นแหละคนผู้ที่จะพุติพหมจรย์ไปไม่ได้ก็เพราะมันเพ่งไปในอดีตเพ่งไปในอนาคตในอดีตตนเคยสนุกสนานอย่างนั้นมาแล้วอย่างนี้เ,เมื่อ นึกถึงความสนุกสนานในอดีตท,ทุรลงมาแล้วก็มาดูปัจจุบันบันี้้นทําไม่ได้เพราะมีวินัยเป็นเครื่องบังคับไว้อยู่ก็เดือดร้อนนะนั่นเนีะผู้ที่จะประพฤติพรหมจรรย์ไปไม่ได้เพราะมันส่งใจไปในอารมณ์ที่เป็นอดีตส่งใจไปในอารมณ์ที่เป็นอนาคต <c oughs> <c oughs> มันไม่ได้กำหนดอยู่ในปัจจุบัน ถ้าผู้ใดมาเอากำหนดเอาปัจจุบันนี่เป็นหลักแล้วทิ้งอดีตอนาคตไปเลยอย่างนี้นะมันก็อยู่สบายสบายการปฏิบัติธรรมนี่นะไม่ว่านักบวชไม่ว่าครือขัดเลย <c oughs> อันคฤหัหัดนี่มันอย่างว่านั่นนะมันไม่ไหวไม่ให้เพ่งไปก็ไม่ได้แต่ผู้มีสติสมปัมปเนญ่ะ ถึงแม้จะคิดอ่านการงานอะไรไปมันก็รู้เท่าทันไปรู้เท่าอ่ะคิดไปแล้วได้สมหวังก็เอาไม่ได้ก็แล้วไปนี่เรียกว่ารู้เท่าความคิดความต้องการของตัวเองถ้าไม่ทำความรู้เท่าไว้อย่างนี้แล้วเมื่อตนคิดอะไรอยากได้อะไรไปแสวงหาไปทําไปแล้วไม่ได้ตามใจหวังก็เดือดร้อนแล้วก็เป็นทุกข์อ มันเป็นอย่างนั้นบุคคลผู้ตกเป็นทาสของตัณหานี่นผู้ไม่ยอมตกเป็นทาสของตัณหาอย่างว่านั้นมันก็เป็นอย่างว่านั้นแหละได้ก็เอาไม่ได้ก็แล้วไปถ้าทำใจได้อย่างนี้ก็สบายใครจะอยู่ในฐานะอย่างไรก็พอสบายได้อยู่บ้างนัน่นแหละถ้าเป็นนักบวชนี่ก็ยิ่ง ยิ่งต้องการทำจิตใจให้เป็นปัจจุบันอย่างนี้อยู่เรื่อยไปไม่ต้องเพ่งไปนนะอดีตอนาคตอันประกอบไปด้วยตัณหาความทะเยอะทะยานต่างๆถ้าไปพิจารณาไปอนาคตโดยที่มีเหตุผลควรคิดควรพิจารณาไปอย่างนี้มันก็ไม่ให้โทษอะไรถ้าคิดไปได้ด้วยความอยากความปัารนา ต่างๆนานา,นา,นานแล้วมันมักจะมีโทษมันเป็นอย่างนั้นเ <c oughs> มื่อสาวถึงเรื่องอดีตมาก็เหมือนกันถ้าเราคิดถึงเรื่องอดีตมาแล้วก็มาประมวลดูแล้วก็ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องมีแต่ผิดหวังทั้งนั้นถึงเป็นเรื่องสนุกสุข สบายก็เป็นความสุขชั่วคราวไม่ใช่เป็นความสุขยั่งยืนถ้าคิดถึงเรื่องอดีตมาแล้วมาสรุปมาลงอย่างนี้แล้วมันก็ยังชั่วนะก็ไม่หลงอมันก็ไม่หลงยินดียินร้ายไปตามเรื่องอดีตมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะความสุขสนุกสนานมันก็เป็นมาชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองแต่ละครั้งแต่ละคราว คันแล้วมันก็หายไปอย่างงี้แหละไม่มีอะไรที่จะให้มีความสนุกสนานสม่ำเสมอตลอดไปในโลกอันเนี้ยไม่มีมีแต่ในทางธรรมเท่านั้นแหละที่จะทำบุคคลให้มีความรู้สึกสม่ำเสมอไปได้ในทางธรรมอย่างว่านั่นแหละ เราละอดีตอนาคตเสแล้วแล้วมากำหนดพิจารณาอยู่ในปัจจุบันพิจารณาดูจิตใจตัวเองมันคล่องอยู่ในเรื่องอะไรมันยึดถือเรื่องอะไรอยู่มันเดือดร้อนกับเรื่องอะไรอย่างนี้นะถ้าเมื่อรู้ว่าจิตใจตนมันยึดเรื่องนั้นอยู่เรื่องนั้นไม่ควรยึดก็สอนใจตัวเองให้ปล่อยให้วางเรื่องนั้นเสีย กำหนดใจปล่อยวางมันไปเรื่อยๆเมื่อเรื่องนั้นดับไปแล้วใจก็เป็นปกติอยู่ในปัจจุบันก็ไม่เดือดร้อนดิ้นรนอะไรไม่อยากได้อะไรไม่อยากเป็นอะไรนี่เรียกว่าอยู่เฉยๆนี่ถ้าว่าอยากก็อยากคนทุกข์เท่านั้นแหละ ทำอย่างไรหนอเราจึงจะพ้นจากทุกนี่ไปได้เออถ้าอยากอย่างนี้นี่นับว่าถูกต้องเลยทีเดียวมาเลงดูตัวเองนี่ยังตกอยู่ในห่วงแห่งกองทุกนในโลกอันนี้นะจะไม่ตกอย่างไรแล้วถึงแม้จะเป็นคนหนุ่มคนน้อยอยู่แต่เมื่อเลงพิจารณาดูต่อไปแล้วก็จะกลายเป็นคนแก่ได้เหมือนกันนะในการต่อไปนี่ ความแก่ความสุดโทมของร่างกายนี่มันก็ทำให้ลำบากลำบนจิตใจที่อาศัยอยู่ในร่างกายอันนี้เมื่อมันสุดโทมไปแล้วนี่แหละแล้วก็บางทีก็เพาเชิญหน้ากับโรคไข้ไข้เจ็บเบียดเบียนเอาอก็ต้องเป็นทุกข์ทนทรมานอย่างนี้แหละที่ว่าตกอยู่ในห่วงแห่งกองทุกข์นั่น นอกจากความทุกข์อันธรรมชาติอย่างนี้แล้วมันก็ทุกข์จากกิเลสมันแผดเผาเอาอราคะโทสะโมหะมันแผดอันเผาเอาก็เดือดร้อนกันไปผู้ใดไม่เพียรพยายามละกิเลสกิเลสเหล่านี้มันใจมันสร้างมาแต่ก่อนนั่นก็มีแล้วมาสร้างเอาใหม่ก็มีสมทบกันเข้ามันก็มีกำลัง เผาจิตใจนี่ให้เราร้อนมันเป็นอย่างนั้นนี่แหละความทุกข์ต้องให้รู้ไม่ใช่ว่าอยู่ทุกวันนี้ไม่มีความทุกข์อะไรเพราะมันมันขาดปัญญาเมื่อขาดปัญญาแนละ้วมันก็ไม่ไม่รู้จักว่ามันเป็นทุกข์ยังไงเลยอนั่นแหละ ถ้าใช้สมาธิอบรมจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็มาเพ่งพิจารณาดูแล้วก็เห็นและเห็นความทุกข์ <c oughs> จะไมปทุกข์อย่างไรแล้วอพอตื่นนอนมาเอา๊ะวันนี้จะเอาอะไรมากินหนอกับข้าวมีหรือไม่หนาอาจะไปหาเงินยังไงสำหรับผู้ครองเรือนเ,อเป็นนักบวชก็เอาตื่นนอนมา ก็ต้องทำกิจ,จวัตรต่างๆเสร็จแล้วก็บินธบาติอย่างนี้เลยถ้าไม่ไปบินทบาตก็ไม่ได้ชั้นอันนี้มันก็ร่วนตั้งแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเละมันความทนอยู่ไม่ได้ถ้าไม่หาอะไรมาปนปืมอมมันก็อยู่ไม่ได้ร่างกายอันนี้นะนี่มันก็ทรุดโทรมไปมันเป็นอย่างนั้น เนี่ยการแสวงหาอันเป็นนักบวชนี่ยังชั่วหน่อยนะมันมีผู้อุปถมบำรุงเข้าไปถ้าเป็นเครือขัดแล้วไม่มีใครช่วยเหลือใครเลยต่างคนต,งต่างต้องหาเลี้ยงตัวเองด้วยลำแข้งของตัวเองนะแล้วจะมาให้มันเป็นทุกข์ยังไงล่ะบางคนหาอย่างไงมันก็ไม่ได้ก็มีที่นี่นั่นเอง <c oughs> เมื่อหาเอาในทางที่ชอบไม่ได้แล้วมันก็ต้องคิดหาเอาในทางที่ไม่ชอบเข้าไปแล้ววันนี้เนั่นนะไม่ชอบโดยกฎหมายไม่ชอบโดยศีลโดยทรรมไปก็เป็นมิจฉาชีพไปอย่างนี้มันก็ยิ่งมีโทษหนักเข้าไปอีกนี่แหละพันนาถึงความทุกข์แห่งชีวิตนี่นะมันมีมากมายกายกองนะอื อาบางทีก็ไปร่วมกับคนที่มีนิสัยใจคอไม่ตรงกันอก็ไปเกิดขัดแย่งความคิดความเห็นกันเขา้าเกิดทะเลาะวิวาดกันไป <c oughs> <c oughs> ทันจะแยกกันก็ไม่พอจะแยกทันอยู่ร่วมกันไปกับมีแต่เรื่องขัดข้องกันอันอันนี้มันก็เป็นทุกข์แล้วอ,อย่างเช่นผัวเมีย เอาเมื่อแต่งงานกันมาทีแรกก็รักใคร่กันดีชื่นชมกันดีไม่มีเรื่องอะไรทันต่อมาต่อมาแล้วการทำมาหาเลี้ยงฉีบมันยุ่งยากเข้าไปอ่าบนี้ก็เอาละเกิดกระทบกระทั่งกันเข้าแล้วเมียก็โทษผัวผัวก็โทษเมียอะไรเข้าไปแล้วบันนี้เวลามันอดมันอยากขาดเขินมาแล้วนี่ ความอยู่ร่วมกันนะ่ะไม่ลงรอยกันนะคนหนึ่งก็ทำดีคนหนึ่งก็ทำชั่วไปอย่างนี้นะมันก็ยิ่งเป็นทุกข์หลายมันเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นผัวเมียกันโดยทำจริงๆอย่างนี้สุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสิ่งใดมันชั่วก็ชักชวนกันละเว้นไปอย่าไปทำมันสิ่งใดมันดีก็ชักชวนกันทำลงไป อย่างนี้แล้วมันก็มันก็พอจะมีความสุขอยู่บ้างนี่เลยถ้าผัวเมียคู่ใดเป็นอย่างว่านี้นะมันก็พอจะมีความสุขอยู่บ้างนั่น,น่ยนไหนๆเราก็ได้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาแล้วก็เข้าใจว่าบุญกุศลหนังนั่นแหละมันโดนบันดาลให้ได้มาร่วมสุขร่วมทุกข์กันต่างคนต่างนึกอย่างนี้แล้วก็เอาใจซึ่งกันและกันไป ผิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาโหสิกรรมให้กันไปไม่ถือสาหาความกันถือเอาความดีของกันและกันน้นมาเป็นอารมณ์อยู่ด้วยกันมันถึงมีความสุขได้ถ้าจะไปจับเอาความผิดความไม่ดีของเขาเล็กเล็กน้อยนะ้อยมาวิจารณ์แล้วเกิดความรังเกียจกันแล้วมันอยู่ร่วมกันไปไม่ได้เลยคนเราในโลกอันนี้นะไม่ว่าในวัดวาอารามก็เหมือนกัน ผู้ครองเรือนก็เหมือนกันนะ <c oughs> แต่นั้นมันต้องรู้จักให้อภัยอาโหสิกรรมกันไปแล้วอีกอย่างหนึ่งผู้ปฏิบัติธรรมนี่นะมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าจะไปเมาจะเพ่งโทษผู้อื่นอยู่เข้าไปอย่างนั้นเห็นผู้อื่นทำยังไงไม่ดีก็เกิดไม่พอใจเดือดร้อนขึ้นมาอยู่อย่างนั้นแล้วไม่ใช่ภาวนาไม่ถูกแล้วอ,อืม ก็เรื่องของใครของมันก็เอาสิใครมีความคิดเห็นว่านี่แหละเป็นทางเอ่งความสุขก็ทําไปเมื่อมันมันทําไม่ถูกทำมันก็เป็นทุกข์เองกับเรื่องของใครของมันตนน่ะเมื่อมองเห็นว่าทางนี้ทางถูกก็ทําลงไปสิทําลงไปฝึกใจของตนให้มันตั้งมั่นลงไปสละอารมณ์ภายนอกเรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆ สละทิ้งมันไปเอาแต่ความรู้จริงอยู่ในใจนี่เป็นหลักฐานเป็นเครื่องอยู่ในใจรู้จริงรู้อย่างไรก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละเรื่องดีก็ดีเรื่องชั่วก็ดีไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปอยู่อย่างนั้น ใจของตนเองมันหักหลงแล้วเราก็ไปยึดถือเอาเรื่องของไม่เที่ยงอันนั้นมาเป็นอารมณ์อยู่มันจะสงบใจได้อย่างไรอ่ะดังนั้นต้องปล่อยอยาวางๆไปอย่าไปเพ่งออกไปภาย,ายนอกอยู่ด้วยกันเนี่ยก็อย่าไปเพ่งดูกันเลยกันว่าคนนู้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงเราไปเพ่งกันอยู่นะั้นไม่ไม่สงบแล้วอืม อยู่ที่ไหนก็ไม่สงบจะไปอยู่ป่าอยู่ดงไกลแสนไกลเท่าไร่ใจก็ไม่สงบหรอกให้เข้าใจแม้จะไม่ได้อยู่ในป่าในเขาอยู่ในบ้านในช่องถ้าผูใ้ใดสำรวมจิตตัวเองอยู่ภายในได้ห้ามจิตตัวเองไม่ให้ไปเพ่งเล็งคนอื่นอย่างนี้ได้นะมันก็พอมีความสบายอยู่บ้างนั่นแหละ ก็น,นับว่าได้สได้ความสบายมากแหละเนื่องอย่างนี้นะ่ะใครทําใครจึงรู้อืมใครไม่ทําไม่รู้หรอกเอาใครทําอะไรกระทบกระทั่งตนมาก็ดีสิเขามาช่วยเราสร้างบารมีนี่เราจะได้อดใจทนเอาเราจะได้รู้กําลังใจของตัวเองว่าตนเองนั่นสละอารมณ์เหล่านั้นหรือไม่ หรือ,อยังยึดถืออยู่มันก็รู้นะถ้าตนยึดถือเอาอยู่มันก็เดือดร้อนขึ้นมาเมันก็รู้ได้ว่าเออแล้วมัวแต่ไปโทษคนอื่นไม่โทษตัวเองไอ้ตัวเองเดือดร้อนอยู่นั่นทําไมไม่ไม่ตําหนิตัวเองเนออี่ยทำไมยังไปเดือดร้อนกับเรื่องคนอื่นเขาอย่างงี้นะก็ต้องถามตัวเองสอนตัวเองเข้าไปสินั่นไง เรื่องอะไรทำไมยังไปเดือดร้อนกับเรื่องคนอื่นเขาเล่วนนถ้าหาว่าเตือนตนได้อย่างนี้มันก็มันก็ยุติกันไปก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับเรื่องคนอื่นนะดูตัวของตัวเองดูใจตัวเองนี่เมื่อใจตนเองมันตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณแล้วก็ โน่นอย่างนี้แหละให้พากันตื่นตัวพุทโทแไปแว,ว่าผู้ตื่นแล้วเรานึกพุโทโธแล้วก็ต้องทำความรู้ตัวพร้อมอย่างนั้นให้รู้จักว่าตนนั่นน่ะสมควรอย่างไรความเป็นอยู่ของตนน่ะอย่างว่าผู้เป็นนักบวชอย่างนี้นะ ก็ต้องพิจารณาดูไอาการที่เราบวชมาประพฤติพรหมจรย์มานี่มันมีผลดีอย่างไรบ้างได้ความสบายใจอย่างไรบ้างออนี่ต้องสำรวจกวดดูสิแล้วตนได้พิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในสงสารตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นบ้างไหมอ,อ,อย่างนี้นะ ก็ต้องให้กำหนดรู้ใจตัวเองเหละทุกคนนะหรือว่ามันยังสําคัญว่าโลกภายนอกนั่นจะให้ความสุขแก่ตนอยู่เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ดีอย่างนี้นะมันต้องสารวจรู้จิตใจตัวเองเรื่องอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวัดสนาบาร,รมีของคนแต่ละคนถ้าใครมีบุญมาก บุญนั่นแหละโดนบันดาลให้เห็นทุกขเห็นภัยในสงสารเห็นโทษแห่งกิเลสตันหาน,านานาประการนี่คนบุญน้อยนี่สู้อำนาจของตันหาอวิชชาไม่ได้มันก็มองเห็นยินดีไปกับตั้งแต่เรื่องของตันหานั่นแหละเพราะว่าบุญน้อยนี่สู้อำนาจตันหาไม่ได้คนมีบุญมากบุญเป็นกำลังใจ บุญนั้นเป็นผู้ชี้บอกให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาต่างๆนเป็นอย่างนั้นหมายความว่าตั้งแต่ชาติก่อนนั่นเคยรักษาอุโบสถศีลบ้างเป็นครึงหัดก็ดีเคยฟังธรรมมาก็พรธเจ้าทรงแสดงถึงเรื่องความทุกข์ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ก็เคยพิจารณาเห็นตามนั้นมา มันก็เลยเป็นนิสัยปัจจัยติดตามมาเพราะเกิดมาชาตินี้เราได้ฟังคําสอนของพระเจ้าเข้าไปมันก็ระลึกได้แบบนี้นะเพราะเคยคิดเคยพิจารณามาแต่ชาติก่อนนน้นนะมันก็เห็นทุกข์เห็นภัยเห็นโทษแห่งความเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้นะนั่นนยถ้าจะมาเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างเนี้ไม่จบไม่สิ้นแล้วมันก็จะมีแต่ทุกข์เนี่ยเมื่อสรุปลงแล้ว เป็นอย่างนั้นมันจะไม่ได้รับความสุขอันเป็นแก่นสารอะไรเลยสุขก็สุขประเดียวประดาวเท่านั้นเองสุขอยู่ในโลกอันนี้เราก็รู้กันดีอยู่ทุกคนแล้วนะนั่นแหละสุขประเดียวประดาวเท่านั้นเองอย่างว่าเอาสุขจากการครองเลือนบุญกุศลนนหลังอำนวยผลให้มีเงินมีทองใช้จ่ายมีบ้านช่องอยู่รูระ อย่างนี้แล้วเราจะอยู่ไปได้นานเท่าไหร่ลองคิดดูอันนี้ความสุขเหล่านั้นจะอํานวยให้แก่เราได้นานเท่าไหร่ชิงอยู่ทรัพย์สมบัตินั้นมีหลายอ่ะมันก็จะอํานวยความสุขให้เรื่อยไปแต่อายุสังขารสิมันไม่สามารถจะอยู่เสวยความสุขในโลกอันนั้นไปได้ออตลอดกาลนานไปไปละหมดบุญเก่าแล้วก็ตายเท่านั้นเองความสุขที่ ได้เสวยมานั้นก็หายหน้าหาย,หายตาไปหมดไม่มีแล้วถ้าผู้ใดไม่ทำบุญกุศลสืบต่อไว้อย่างนี้นะเมื่อบุญเก่าหมดแล้วก็ลงทุกเท่านั้นเองใจนี่นะเหมือนอย่างบุคคลเดินทางไกลแล้วไม่มีค่าพาหาหนะนั่นเนี่ยมันก็ย่ำตกไปแสนทุกแสนยากแสนลำบากแล้วเป็นอย่างนั้น <c oughs> อุปมาเหมือนอย่างคนที่ไม่มีบุญกุศลไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้ในโลกนี้เมื่อล่โลกนี้ไปสู่โลกหน้าก็ไม่มีบุญกุศลอะไรจะส่งเสริมให้จิตใจอันนี้มีความสุขความเจริญในภพในชาติที่เกิดนั่นนั่นนี่เหมือนคนเดินทางไม่มีข้าผานะนั่นแหละให้เข้าใจผู้ที่สั่งสมบุญกุศลไว้ในโลกนี้ ถึงแม้ว่าบุญกุศลนั้นยังยังไม่เต็มบริบูรณ์แต่มันก็มีเป็นบางส่วนที่สั่งสมไว้ในใจเช่นนี้แล้วแล้วในขณะเดียวกันสิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษก็เพียนพยายามละให้มันน้อยเข้าไปที่สุดเลยทะละให้มันได้หมดได้จริงๆอังยิ่งดีมากทีเดียวอย่างนี้ผู้ดใดคิดอย่างนั้นได้ ตั้งอกตั้งใจทําความเพียรลงไปอย่างนี้นะสะสมบุญกุศลไว้อย่างนี้มันก็เหมือนกับบุคคลสะสมเงินทองไว้ต้องการอยากจะไปไหนไปประเทศนอกประเทศหน้าที่ไหนก็ไปได้ตามประสงค์เพราะมีเงินค่าพาหานะผู้มีเงินมากมันก็ไปประเทศไกลๆน่นไปประเทศอเมริกามัก็ไปได้ฉันใดผู้มีบุญมากเอาตายแล้วบุญก็พาขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ก็สวบรสัรลานเบิกปานใจอยู่นะั้นถ้ายังไม่ถึงพะนิพานนะบุค <c oughs> คลจะไปสวรรค์ได้มันก็พอมาเห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏฏะสงสารอย่างที่ว่ามานี่แหละเห็นว่าการเกิดมาเป็นคนนี่นะชีวิตเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแล้วก็เป็นผู้มีอายุน้อยเต็มทีการเกิดมาเป็นคนนี่นะ ไม่ได้นมนานอะไรเลยอนะโยภัยโยภัยหน่อยหนึ่งก็หมดบุญแล้วอย่างนี้นะผู้ใดพิจารณาเห็นความเป็นอยู่เนี่ยมันไม่จิรังยั่งยืนอะไรเลยอย่างนี้มันก็ไม่ห่วงนะไม่ห่วงความสุขในโลกอันนี้มันก็ห่วงแต่ความสุขทางจิตใจนั่นเอาทำอย่างไรใ,ใจของเราจะเป็นสุขในปัจจุบันนี้เอาเลยนั่นแหละสุขภายนอกนั่น ไม่ห่วงอา้าวสุดแล้วแต่มันจะมีจะเป็นไปเช่นถูกในการกินอย่างนี้นะเอาหามาได้อย่างไรก็กินไปอย่างนั้นาตามกำลังเท่าที่หามาได้ไม่ต้องิินลนอ่ตนมีทรัพย์น้อยมีปัญญาน้อยหาอาหารมารับประทานก็ได้อาหารที่ราคาถูกพอเงินมีน้อย อย่างนี้นะก็ไม่เป็นไรก็พอใจรับประทานไปอย่างนั้นนะมันก็สบายไปนี่ถ้าว่าตนมีสตางน้อยพออยากไปกินของดีๆีนู่นมานี่โอมันจะได้ยังไงละ่ะตนมีเงินน้อยนั่นเนี่ยเมื่อไม่ไม่ได้รับประทานก็เดือดร้อนแล้ววันนี้นะนั่นแหละคนที่ตกเป็นทาสแห่งตัณหา คนที่ตกเป็น่าสแห่งความสุขชั่วคราวใจมันก็คล่องอยู่ในความสุขชั่วคราวอย่างนี้แหละไปสวรรค์ไม่ได้เลยผู้ใดเป็นอย่างนั้นให้เข้าใจผู้จะไปสวรรค์ได้จิตใจมันต้องมาห่วงบุญห่วงกุศลห่วงความดีห่วงความดีเ <c oughs> ท่ ตนกระทำบำเพ็ญไว้ในใจอย่าให้มันเสื่อมอมาห่วงคุณพระรัตนไกรแกวสามประการว่าเป็นที่พึ่งของตนเป็นที่พึ่งกำจัดกำจัดทุกข์ไปได้จริงๆนี่เรามาห่วงบุญห่วงคุณอันนี้ทุกวันทุกคืนไปแล้วก็พยายามสั่งสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะแล้วไม่ต้องเพ่งไปสั้นฟ้าสวรรค์ที่ไหนหรอกเพ่งเข้ามาที่ใจนี่ มารวบรวมบุญคุณทั้งหลายไว้ที่ใจนี่ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้สิ่งใดเป็นความชั่วแล้วก็เพียนละมันออกไปให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทำใจไว้ได้อย่างนี้นี้แหละเป็นหนทางไปสู่สวรรค์เป็นหนทางไปสู่สวรรค์แน่นอนทีเดียวไม่ต้องสงสัยแล้ว เพราะว่าการที่ใจมันยังสั่งสมบุญกุศลยังไม่มากพออย่างนี้นะแล้วบุญกุศลยังรวมกำลังกันให้เกิดเป็นอริยมรรคไม่ได้มันก็ยังตัดกิเลสสังโยชน์ในหัวใจนี่ขาดไม่ได้ก็ยังได้ไม่สามารถจะบรรลุโลกุตระธรรมได้ ทีนี้จำเป็นต้องสั่งสมกุศลความดีไปเรื่อยๆอบรมสติปัญญาให้เกิดขึ้นเมื่ออบรมไปอินชีบาร,รมีมันก็แก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆสติมันก็เข้มแข็งไปสมาธิมันก็ตั้งมั่นอยู่ที่ใจใจก็ไม่เสื่อมจากสมาธิทั้งกลางวันและกลางคืนเอาเมื่อสมาธิมีปัญญามันก็มีอยู่อย่างนั้น พอมีเรื่องอะไรมาถึงเข้ามันก็กำหนดพิจารณาได้รู้ความจริงสิ่งนั้นนั้นได้ไม่ยึดไม่ถือเอาไว้นี่แหละนะเป็นหนทางที่จะบรรลุโลกุตระธรรมะพี่นารู้อะไรแล้วปล่อยวางไม่ถือมั่นไว้อะไรอะไรมาถึงเข้าพี่นาเห็นแจ้งดมเป็นจริงแล้วปล่อยวางไม่ถือมั่นไว้เอ,อย่างนี้นี่นี่นี่แหละมันจะเป็นหนทางให้บรรลุถึง ซึ่งโลกุตระธรรมดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้